georgerussell คว้า pole โอ้โห ทุกคนเราเชื่อว่าคงไม่มีใครคาดคิดว่าอาทิตย์นี้ คนที่คว้า pole เนี่ยมันจะเป็น 3 ใครนอกจาก 3 คนแม็กซ์แลนโดหรือออสการ์นะครับทุกคนแต่จอร์จสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ แบบเหนือความคาดหมายมากๆแล้วก็ยังไม่คิดแล้วว่าเออใครจะคว้าได้อะไรเงี้ยโอ้โหแต่จอร์จสุดมากๆนะครับทุกคนแล้วประเด็นคือไอ้ lap ที่ทำได้เนี่ย เป็น lap ที่เร็วที่สุดของสนามที่สิงคโปร์มารีนาด้วยนะครับทุกคนก็คือโอ้โห ตาจอร์จสุดมากๆนะครับ แล้วก็ไหนจะมีดราม่าแม็ก vs Lando เองทุกคนเดี๋ยวไปเล่าไล่แบบไปไล่เล่ากันในคลิปกันนะครับ หรือว่าจะเป็น Williams โอ้โหอาทิตย์ก่อนนู่นที่บากูนะครับโอ้โหอย่างกระสวรรค์วันนี้ดิ่งลงไปเลยนะครับ คือยิ่งกว่านรกคือแม่งโคตรนรกเลยนะครับทุกคนเพราะงั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวเราไปคุยพร้อมกันเลยในการสรุป qualify ที่สิงคโปร์นะครับสวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง F1 ไปวันวันนะครับทุกคนกับช่วงที่มีชื่อว่า Qualifier นะครับมาคุยหลัง Qualify หลังคนหลังมาคุยหลัง Qualify ที่สิงคโปร์กันนะครับทุกคนโอ้ยมึนนะครับนี่ตี 2แล้วนะครับทุกคนโหเกิดอะไรเยอะขึ้นมากเลยนะครับในช่วง qualify เนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นนะครับทุกคนแต่พอมันจบ qualify เนี่ยก็มีคนนั้นคนนี้พูดแล้วก็มีเรื่องน่าช็อกนิดนึงก็เดี๋ยวเราไปไล่ด้วยกันนะครับทุกคนคลิปนี้อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับเป็นที่บอกว่า qualify วันนี้ที่สิงคโปร์คือลื่นปรื๊ดลื่นปรื๊ดเลยเดี๋ยวไปดูกันนะครับไม่มีอะไรพลิกเยอะแต่ก็มีเรื่องเซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวไปคุยกันเนาะนี่อัดดึกเลยนะครับตี 2จริงๆมันแข่งเสร็จตั้งแต่กี่โมงวะ 2-3 ทุ่มอะครับทุกคนคือเราอยู่ข้างนอกเนาะกลับมาตอนแรกก็ว่าจะอัดเลยนะครับดูบอลไงชิลิเวอร์พูลแม่งแพ้อีกโอ้กูแพ้3นัดติดเลยนะครับใครเป็นเด็กหงก็มารายงานตัวได้นะครับกูละปวดหัวเลยแพ้3นัดติดนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับทุกคนนั่นมันเรื่องบอลแต่ประเด็นคือพอเชียร์ F1 กูก็เชียร์ทันเซอร์ว่าเอ้ย race นี้สหน่อยไหมเพื่อลอสโก้ที่เพิ่งเสียไปโอ้กูปวดหัวกับเฟอร์รารี่อีกนะครับเฟอร์รารี่และลิเวอร์พูลเหมือนเป็นเฟอร์รารี่กับแมนยูเหมือนกันนะครับตอนนี้เนาะ <laughs> เนาะทุกคนอ่ะก็เดี๋ยวจะไม่นอกเรื่องมากนะครับเดี๋ยวไปลุยกันเลยแล้วกันนะครับทุกคนแต่ก่อนไปเริ่มคลิปนะครับทุกคนก็ขอบคุณทุกคนเหมือนเดิมนะครับที่มากด Like มา follow มาคอมเมนต์อะไรกันนะครับขอบคุณมากๆเลยคือทุกคนใจดีกับเรามากจริงๆแล้วแบบมันเป็นแรง support ที่ดีสำหรับเรามากจริงๆนะครับทุกคนเพราะงั้นคลิปนี้เหมือนเดิมเลยนะครับหากชอบคลิปนี้ชอบช่องเรานะครับฝากกด Like กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับหรือแชร์คลิปนี้ชวนเพื่อนๆมาดูช่องเรากันได้นะครับจะครบ 1,000 follow แล้วนะครับจะครบ 1,000 Subscribe แล้วนะครับทุกคนก็เอ้ยแฟนโทรมาทุกคนแป๊บนึงขอรับก่อนเขาอัดคลิปอยู่อ่ะทุกคนก็เอาใหม่เลยแฟนโทรมานะครับก็เหมือนเดิมอย่างที่บอกไปก็ฝากกด Like กด Subscribe คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้หรือแชร์เพื่อนๆแบบให้เพื่อนๆมาดูช่องเราเนาะจะครบ 1,000 Subscribe แล้วนะครับทุกคนก็ไม่น่าเชื่อว่าจะมาถึงจุดนี้จริงๆนะครับถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆของเราแล้วก็กับทุกๆคนนะครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบช่องเราผลงานเราขอบคุณทุกคนนะแล้วก็ยังสามารถติดตามเราได้ในช่องทางอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น IG TikTok Facebook นะครับทุกคนใช้ชื่อเดียวกันหมดเลยนะ F1 ไปวันวันนะครับทุกคนไปกดติดตามกันได้ทุกช่องทางเลยนะแล้วก็หากมีลูกค้าท่านใดหรือสปอนเซอร์ท่านใดผ่านมาเห็นคลิปเราสนใจอยากติดต่อสนับสนุนนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น 2 ช่องทางเนาะช่องทางแรก DM เข้ามาได้เลยนะครับใน IG หรือ Facebook นะครับแล้วก็ อีกช่องทางหนึ่งก็จะเป็นอีเมลเนาะ doof1paioneone@gmail.com นะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับขอบคุณครับอ่ะไปทุกคนเดี๋ยวเราไปไล่กันเลยคลิปนี้อาจจะไม่ได้ยาวมากนะครับทุกคนเดี๋ยวดูว่าเราสามารถหยิบอะไรมาพูดได้บ้างให้มันยาวหน่อยจะได้เหมือนเรานั่งคุยกันยาวๆนะครับทุกคนก็มาเริ่มที่ Q1 เลยนะครับ Q1 เนี่ยแทบจะไม่มีอะไรเลยนะครับจะมีเอาตอนท้ายก็คือแกสลี่เนี่ยมันเราไม่แน่ใจว่าชนหรือหลุด track ไปนะครับแต่เอาเป็นว่ามันเกิด yellow flag แล้วมันนานประมาณนึงนะครับแต่สุดท้ายก็ไม่มีอะไรนะครับแกสลี่ก็ไม่ได้มาจับเวลานะครับสุดท้าย Q1 สรุปตรงนี้สั้นๆเลยนะครับทันเซอร์นะครับเร็วสุดนะครับแล้วก็ตามด้วยรัสเซลนอริสแล้วก็เวอร์สแตปเปนนะครับส่วนคนที่หลุด Q1 นะครับก็จะมีบอร์โทเลโตสโตโคลาพินโตโอคองแล้วก็แกสลี่นะครับจบ Q1 เป็นไงทุกคนสั้นไหมเราบอกเลยว่ามันลื่นปื้ดจริงๆนะครับสิงคโปร์แล้วมันไม่มีอะไรพลิกให้เรามานั่งพูดกันไงเพราะงั้นก็จะไหลไปเรื่อยๆง่ายๆแล้วกันเนาะจบ Q1 นะครับมา Q2 นะทุกคนซึ่ง Q2 ก็มีเรื่องตื่นเต้นสักนิดหนึ่งนะครับพูดคุยกันเนาะนั่นคือจริงๆเราจดไว้เนี่ยมันจะมีคิเมียโตเนลลี่นะครับตอนแรกทำคะแนนอ่ะเราว้าวมากนะคือน้องน่าจะขึ้นเป็น1หรือ2เลยอ่ะแล้วเวลาแบบหูอย่างแจ่มนะครับสุดท้ายไปหลุด track limit นะครับโดน track limit ตรง turn 2นะทุกคนแล้วคือกว่าจะได้มาจับเวลามันก็เกือบหมดแล้วดีที่ไอ้รอบจับเวลาที่มาวิ่งใหม่เนี่ยก็ทำเวลาได้ดีนะครับก็ผ่าน Q2 มาอย่างง่ายได้นะครับส่วนอีกคนหนึ่งที่ลุ้นมากๆเลยคือชาลส์เลอแคลร์นะครับทุกคนแม่งเกือบหลุด Q2 โอ้โหเฟอร์รี่ปีนี้มันอะไรนักหนากับการที่ต้องหลุดจาก Q2 นะครับเกือบนะคือหมดเวลาแล้วอะตอนเลอแคร์มาจับรอบสุดท้ายอะตัวเองยังอยู่15อยู่เลยนะครับดีที่ตัวเองก็แบบอะเอาตัวรอดได้แล้วก็พุ่งขึ้นมาจบ P6 ใน Q2 ไปนะครับทุกคนโอ้โหแบบตอนนี้คือแบบอย่านะคือแฮมิลตันเนี่ยอุตส่าห์หลุดไปแล้วไป Q3 ได้แล้วมึงเนี่ยหลุด Q3 ไปบ่อยสุดแล้วเลอแคร์ยังจะเกือบให้มันลุ้นอีกนะครับก็แหมเฟอร์รี่เดี๋ยวเราไปคุยใน Talking Point กันว่าวันนี้เฟอร์รี่มีอะไรให้บ่นกันบ้างนะครับเนี่ยเราจดไว้ด้วยนะอ่านให้ฟังเลยเฟอร์เฮอร์นะครับเฟอร์เฮอร์ <laughs> คือจดไว้เลยว่าเฟอร์เฮอร์นะครับทุกคนอ่ะไปที่นี่นะครับ Q2 มันก็ไม่ได้มีอะไรมากเนาะมันก็จะมีวิลเลียมนะครับสุดท้ายวิลเลียมไม่ผ่านทั้ง 2 คันเลยนะครับหลังจากฟอร์มของคาร์ลอสไซที่ดีมากๆขึ้นโพเดียมที่บากูนะครับทุกคนแต่ race นี้เนี่ยทั้งคู่ก็เคยบอกไว้แล้วว่าที่สิงคโปร์เนี่ยมันไม่ค่อยเป็นมิตรกับรถวิลเลียมเท่าไหร่นะครับและสุดท้ายเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับวิลเลียมหลุดจาก Q2 ทั้งคู่นะครับอเล็กซานเดอร์อัลบอน P2 และคาร์ลอสไซ P3 แต่สุดท้ายมีเรื่องซวยกันนั้นอีกทุกคนก็เดี๋ยวไปคุยกันใน Talking Point แล้วกันนะโดน disqualify นะครับก็คือแม่งสุดติ่งจริงๆนะครับวิลเลียมตอนนี้โอ้โหจากแบบอย่างที่พูดไปตอนต้นคลิปมาก็คือจากอาทิตย์นู้นนะครับขึ้นสวรรค์อาทิตย์นี้ลงนรกแล้วมึงโดนถีบลงไปอีกนะครับแหม่ Q2 ก็จะประมาณนี้นะครับคนที่ไม่ผ่าน Q2 เนาะก็จะมีโฮเกนเบิร์กอัลบอนไซลอสันและก็ซึโนดะซึโนดะนี่อาการหนักแล้วนะครับนี่คือปึ้งกับลอสันอีกนะก็คือเนี่ยถ้าเอาตามผลตอน Q2 เนี่ยในเครือเรดบูล4คันเนี่ยซึโนดะคือท้ายสุดนะโอ้โหมัน เนาะอาการหนักแล้วนะซึโนดะนะครับเหมือนจะดีอาทิตย์ที่แล้วที่บากูเหมือนจะดีอาทิตย์นี้กลับมาแม่ทีนี้นะครับมาที่ Q3 เนาะจริงๆมันก็ยังไม่มีอะไรเยอะนะครับคือมันน่าตื่นเต้นตรงที่มันก็จะวิ่งคนละ2รอบเนาะรอบแรกที่ออกมาจับเวลากันเนี่ยมันน่าสนใจตั้งแต่รัสเซลเลยนะครับรัสเซลเนี่ยคือทำเวลาได้ดีสุดนะครับที่ 1.229.1 อะไรสักอย่างนี่แหละแต่ประเด็นคือไอ้ตรง turn สุดท้ายก่อนเกือบจะออกแล้วอะรถมีไปกระแทกปึ้งกับกำแพงนิดนึงนะครับแต่สิ่งนั้นไม่สามารถหยุดจอได้นะครับมาทำเวลาแล้วก็ขึ้นไป1นะครับแล้วก็จะมีแม็กตามมา2 3น่าจะคิมมี่หรือนอริสอะไรเงี้ยก็ไม่มีอะไรจบรอบแรกไปนะครับทีนี้ตอนออกมาจับรอบ2กันเนี่ยแลนโดเนี่ยออกมาก่อนเลยนะครับถ้าเราจะไม่ผิดนะแลนโดเนี่ยออกมาก่อนเลยแล้วก็อย่างที่รู้ด้วยสถานการณ์แมคคาเรนตอนนี้นะครับการได้ pole หรือแบบอะไรที่มันต้องรีบคว้าชัยชนะให้เร็วที่สุดเนี่ยมันจะดีมากๆนะครับแต่แลนโดทำได้ไม่ดีนะครับเหมือนจะเหลืองตอน sector 1หรือ2ตอนเราดูคือแบบโหมันบวก5ไปแล้วบวก 0.5 เพราะงั้นการได้ pole เนี่ยยากและสุดท้ายแลนโดทำได้ไม่ดีนะครับเพราะงั้นจบ Q3 แลนโดก็ได้แค่ P5 นะครับถือเป็นการออกสตาร์ทที่ไม่ดีนะและตัวเองแชมป์เก่าด้วยนะมาดูกันว่าพรุ่งนี้แมคคาเรนจะเป็นยังไงทีนี้นะครับพอแลนโดหลุดไปแล้วเนี่ยมันก็จะเหลือคนที่แบบเฮ้ยอยากลุ้น pole แล้วแบบมีลุ้นแชมป์เนี่ยมันก็จะมีออสการ์กับแม็กซ์ใช่ไหมครับทุกคนเพราะงั้น มันจะเป็นยังไงเนาะแล้วก็ทั้งคู่เนี่ยต้องเอาชนะจอร์จให้ได้ใช่ไหมทุกคนแล้วพอมาวิ่งเนี่ย PST เนี่ยก็นะทำดีสุดแล้วนะครับสุดท้ายก็ได้แค่ P3 นะครับแต่ประเด็นคือกล้องมันก็ตัดไปให้ดูจอร์จว่าจอร์จจะทำเวลาได้ดีขึ้นไหมนะครับสรุปจอร์จทำได้นะครับและดีขึ้นลบ .007 บางทุกคนคือ7ในพันวิอ่ะบ้าไปแล้วนะครับเพราะงั้นตอนนั้นดูแล้วก็รู้เลยว่ามันเหลือคนเดียวแล้วนะครับที่จะสามารถเอาชนะแม็กได้นะครับจอร์จได้นั่นก็คือแม็กนะครับทุกคนแล้วประเด็นนี่แหละคือตอนเราดูอ่ะคือเห็นเลยว่า sector แรกเนี่ยมันเขียวหรือเหลืองอ่ะในประมาณนี้แหละแต่คือรู้เลยว่าเฮ้ย sector 3เนี่ยมันยังเหลือนะแล้วตอน sector 2มันจบเนี่ยแม็กห่างจากจอร์จแค่จุด1ประมาณนั้นนะครับจุด1ไม่เยอะเพราะงั้นทุกคนเวลาดู qualify จะรู้แม็กอยู่แล้วว่าแบบต่อให้มึงจะแบบเหลืองหรือเขียวมาแต่ถ้า gap มันยังไม่ได้มากจนเกินไปเนี่ยแม็กมีสิทธิ์พลิกได้นะครับตอนเราดูก็แบบ เอ้ยอย่าเพิ่งแบบตัดชื่อแม็กออกแม็กเนี่ยเป็นคนที่ตัดชื่อแม็กออกไม่ได้ทุกสถานการณ์ประเด็นคือตอนเราดูเราเห็นแล้วแหละว่าแบบเฮ้ยกล้องเนี่ยมันจะได้เห็นแม็กคาเรนคันหนึ่งเนี่ยไกลๆนะครับแล้วก็ตอนแรกเราดูเราก็คิดแล้วว่าเอ๊ะมันจะมีผลกับแม็กไหมนะมันจะไปแบบเหมือนไปขวางอะไรไหมนะสุดท้ายพอแม็กออกโค้งสามมาแล้วก็งงว่าทำไมแม็กมันช้าแล้วเวลาไม่จับต่อก็คือเนี่ยแหละมันเป็นรถของนอริสนะครับที่ไปอยู่ตรงนั้นแล้วเราเชื่อว่ามันน่าจะมีผลสำหรับแม็กซ์นิดนึงนะครับคิดว่านิดนึงอาจจะไม่ได้มากนะครับแต่มันน่าจะมีผลหน่อยนะครับทำให้สุดท้ายแม็กก็ทำเวลาได้ไม่ดีขึ้นนะครับทุกคนได้แค่ P2 จอร์จคว้า pole ไปนะครับซึ่งมาจากไหนจริงๆนะครับทุกคนเราเชื่อว่าไม่มีใครคาดคิดว่าวันนี้ georgerussell จะคว้า pole เกินคาดใครหลายๆคนมากและประเด็นคือมันเป็น pole สถิติของที่มารีนาด้วยนะครับประเด็นคือทำลายทีเดียว2ครั้งติดอะเพราะไอ้รอบแรกที่วิ่งรอบแรกอะก็ทำลายแล้วรอบที่2กดลงมา 0.007 อะก็คือ7ใน 1,000 วิอะโอ้โห สุดจริงๆแล้วตาจอร์จเนี่ยขับดีด้วยนะเวลาได้ออกจาก pole เราจะเห็นว่าแกนิ่งแล้วก็ถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้ออกจากโค้งแรกแล้วจอร์จทำไม่ดีนะโอ้โหพรุ่งนี้ใครจะไปรู้ว่าผู้ชนะนี่มันอาจจะไม่ใช่คนที่ลุ้นแชมป์อยู่ตอนนี้อย่างแมคคาเรนหรือ maxverstappen ก็ได้นะครับอ่ะจบไปนะครับสรุปแล้วตอน Q3 เนี่ยคนที่ออกสตาร์ทจากแถวหน้าเนี่ยก็จะเป็น georgerussell กับ maxverstappen นะครับโอ้โหเนาะแถวหน้า2คนนี้นะครับน่าสนุกจริงๆเนาะแล้วก็3เนี่ยจะเป็น PSP เนาะแล้ว4นะครับทำผลงานได้ดีนะคิมมี่อันโตเนลลี่นะครับเอ้ยความมั่นใจเริ่มกลับมาแล้วนะครับส่วนนอริสอย่างที่บอกได้แค่ P5 ก็แม่วันนี้แมคคาเรน โดยเฉพาะนอริสเนี่ยมีความแบบฟอร์มแกว่งเหมือนกันนะช่วงหลังเดี๋ยวไปคุยกันนะครับส่วนเฟอร์รี่นะครับแฮมิลตัน6เลอแคร์7นะครับทุกคนก็อย่างที่บอกไปเราจดไว้นะเฟอร์นะครับเดี๋ยวเราไปคุยพร้อมกันอ่ะจบไปนะครับ Q1 Q2 Q3 เห็นไหมทุกคนไวไหมเนี่ยคลิปอัดมาแป๊บเดียวเองนะครับหมดแล้วปกติมันจะต้องยาวกว่านี้นะครับแต่ไม่เป็นไรเนาะมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะว่ามีอะไรบ้างซึ่งวันนี้มันไม่มีเท่าไหร่นะครับแต่ไม่เป็นไรเรามันก็ยังพอมี talking point ให้พูดถึงบ้างนะครับเริ่มที่อันแรกเลยนะครับนั่นก็คือวันนี้ Mercedes มาดีนะครับมาดีทั้ง2คันเลยนะเราเริ่มที่คนที่ได้โพลก่อนนะครับนั่นคือ georgerussell นะครับโอ้โหวันนี้เราเห็นทรง Mercedes มาตั้งแต่ Practice 1 2 3นะว่าเฮ้ย มันดูดีนะถึงแม้จะมีจอร์จตอน Practice 2มาไปชนจนปีกหักอะไรเงี้ยแต่ก็พอออกมาจับเวลาก็รู้สึกว่ามันดู promising ดูมีอะไรนะแล้วตอนทั้ง Q1 Q2 อ่ะ Russell เนี่ยติด1ใน3เกือบหมดเลยนะครับใช่ติดหมดเลย Russell ติดหมดเลยนะครับเพราะงั้น race นี้มันดูจะเข้าทาง Mercedes มากๆนะครับและสุดท้ายตาจอร์จก็คว้า pole ไปได้แบบโอ้โหคือต่อให้รอบ2ทำเวลาได้ไม่ดีขึ้นอ่ะไอ้เวลาแรกก็คือ pole อยู่ดีนะครับเพราะงั้นวันนี้จอร์จมาดีแล้วอย่างที่บอกไปมันก็เป็นเวลาสถิติใช่ไหมทำลายทีเดียว2ครั้งฟุบเหมือนเลยเหมือนตอนที่มอนซ่าเนาะที่แม็กทำลายของนอริสปุ๊บลงมานะครับก็ปรบมือให้ตาจอร์จดังๆนะครับทุกคนเนาะก็แม่ต้องป่วยซะหน่อยอาทิตย์ที่แล้วที่บากูเนี่ยป่วยนะครับอาทิตย์นี้เหมือนได้ buff พลังป่วยเนาะแปลกนะ F1 เวลาใครป่วยเนี่ยจะดีจะแบบเหมือนฟอร์มดีใช่ไหมอย่างล่าสุดถ้าเราจำไม่ผิดก็จะมีปีที่แล้ววะของไอ้คาร์ลอสไซที่ไปผ่าไส้ติ่งไหมใช่ไหมแล้วกลับมาได้แชมป์อ่ะเนี่ยต้องป่วยก่อนหรือเปล่าถึงจะดีขึ้นหรือเปล่า <laughs> สายมูสายมูอ่ะแล้วอย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้ Mercedes เนี่ยมาดีทั้ง2คันเลยนะครับเพราะคิมมี่โตเนลลี่นะครับถ้าดู 1 2 3มันก็ Q1 Q2 Q3 อ่ะคิมิมี pace ที่ดีมากๆนะครับแล้วก็ Q2 ที่บอกว่าเฮ้ยถ้าไม่โดน attack limit อ่ะตอนนั้นน้องนี่ขึ้นไป top เลยนะแล้วก็ Q3 สุดท้ายจบที่4นะแล้วเหมือนจะได้กดม่วงสัก sector หนึ่งด้วยนะครับทุกคนก็เหมือนพอผ่านในช่วงที่มันยากมาได้ตอนที่ผ่านช่วงยุโรปมาทุกกี่ race ไม่รู้ทั้งหลุดบ้างชนบ้างหรืออะไรบ้างอ่ะแล้วก็โดนป่าโต้ทุบเข้าไปตอนหลังจบมอนซ่านะครับก็เนี่ยเหมือนดีขึ้นเลยนะครับไม่ก่อความผิดพลาดได้เห็นแล้วนะทั้งที่บากูแล้วก็ที่ ที่นี่ที่สิงคโปร์เนี่ยเราได้ P ได้สตาร์จาก P4 แถว 2 คู่กับ PSV นะครับก็ เนี่ยมันคือคิมิที่เรารู้จักตอนต้นฤดูกาลที่เราดูแล้วแบบไอเด็กคนนี้แม่งมีของไอเด็กคนนี้แม่งอนาคตไกลเพราะงั้นนี่แหละพอความมั่นใจมันเริ่มมานะครับก็ตามที่เห็นเลยคิมิก็ฟอร์มดีจริงๆนะครับก็น่ายินดีกับเมอร์นะปีนี้ก็อาจจะไม่ได้ลุ้นอะไรเยอะอาจจะลุ้นที่ 2 ในประเภท Constructor ใช่ไหมทุกคนแต่ก็เป็นสัญญาณดีนะครับก่อนที่จะไปเริ่มปี 2026 เนาะแล้วข่าวของเมอร์ตอนปี 2026 ก็ดูดีซะด้วยนะครับเพราะงั้นถ้าจบปีนี้ดีแล้วไปต่อยอดตอนปี 2026 ได้ปีหน้าใครจะไปรู้นะครับทั้งคิมิและจอชถึงแม้จะยังไม่เรื่องสัญญาอะไรแต่ก็2คนนี้แหละอาจจะมีลุ้นถึงแชมป์ก็ได้นะครับนี่ก็เป็น Mercedes ของวันนี้หลัง Qualify นะจ๊ะอ่ะทีนี้นะครับมาคุยกับประเด็นต่อมาแล้วกันนะครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราทิ้งไว้ใน Q3 นะครับนั่นคือ Norris กับ Verstappen นั่นเองนะครับถ้าให้เราไปไล่ไทม์ไลน์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นโอ้เดี๋ยวนะเราขาพันกับสายข้างล่างนะครับทุกคนจะเอาขาขึ้นให้เราไปไล่ไทม์ไลน์นะครับคือง่ายๆอ่ะเราว่ามันเป็นความผิดพลาดมากกว่าคงไม่ได้มีใครตั้งใจให้มันเกิดขึ้นคือถ้าไปดูไฮไลท์ดีๆเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าอย่างที่เล่าไปนะว่าตอนนั้นเนี่ยคนเดียวที่สามารถ สู้กับจอร์จเพื่อแย่ง pole ได้เนี่ยคือแม็กและแม็กเนี่ยเวลามาก็ดีนะครับแต่พอมาตอนน่าจะโค้งสุดท้ายอะก่อนที่มันจะเป็นทางเข้า pit พอดีเห็นแต่ไกลแล้วแหละว่าแม็กเนี่ยมาแล้วจะมีแม็คคาเรนอยู่ข้างหน้าคันหนึ่งนะครับแล้วพอออกโค้งมามันเหมือนจะไปปะพอดีไม่ได้ปะคือมันห่างประมาณน่าจะ2วิถ้านับเป็นวินะทำให้แม็กน่าจะเสียสมาธินะครับแม็กก็เลยไม่จับเวลาซึ่งอันนี้เนี่ยมันร้อนแรงตรงที่มันมีบทสัมภาษณ์นะครับเดี๋ยวเราไปไล่ด้วยกันว่าบทสัมภาษณ์มันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับซึ่งเราไล่จาก Max Verstappen ก่อนละกันแต่ก่อนไปดูบทสัมภาษณ์นะครับทุกคนมันก็จะมีภาพไฮไลท์ส่วนตัวที่ทางเพจ F1 เขาลงแบบ Official เนาะเหมือนจะเป็นแบบแม็กอะไอจังหวะที่เขาหยุดวิ่งพอดีแล้วมันเป็นรถของนอริสขนาบข้างนอริสเข้า pit ใช่ไหมทุกคนแล้วแม็กก็อยู่เนี่ยแม็กก็หันไปยกนิ้วแบบนี้เยี่ยมเยี่ยมก็เหมือนประชดแล้วแบบเนี่ยมึงมาอยู่ตรงนี้ทำไมอะไรแบบนี้นะครับก็จัดเป็นหนึ่งดอกนะครับแล้วก็มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์เลยนะครับอย่างที่บอกบทสัมภาษณ์นะครับทุกคนเรา save เอาไว้นี่เลยนะครับมีนักข่าวไปถามนะว่าเฮ้ยผมรู้สึกว่ามันน่าจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นในช่วง sector สุดท้ายใช่ไหมก็คือตอนสุดท้ายนั่นแหละทุกคนแม็กก็ตอบว่าใช่มันเกิดขึ้นมันมีรถข้างหน้าคุณเนี่ยขับแบบชะลอไปเรื่อยเปื่อยห่างจากคุณเนี่ยไปประมาณ2วินั่นแหละผมจะจดเอาไว้นะและผมจะจำมันเอาไว้ด้วยนะครับนักข่าวถามเลยนักข่าวถามเลยนะครับว่าพูดถึงใครอ่ะแม็กตอบเลยว่าไม่ใช่ออสการ์ <laughs> นะครับนั่นก็คือแลนโดนะครับเพราะในไฮไลท์จะเห็นอยู่แล้วว่ามันคือแมคคาเรนนะครับและออสการ์ไม่ได้อยู่ตรงนั้นเนาะและประเด็นคือตอนสัมภาษณ์อ่ะออสการ์ก็ยืนอยู่ข้างๆนะครับออสการ์ยังขับออกมาเลยมันก็เป็นเหมือนจังหวะที่มันพอดีแหละแล้วว่ามันมีผลอยู่แล้วนะครับเพราะแบบแม็กก็ใส่มาเต็มนะครับพอออกมาเจออย่างเงี้ยมันก็คงอาจจะไปรบกวนอะไรเงี้ยคือมันไม่ได้ไปขวาง racing line หรอกแต่ว่ามันก็เป็นเหมือนเป็นการไป distract แม็กประมาณนึงนะครับซึ่งยังไม่จบแค่นั้นนะครับแลนโดเนี่ยก็โดนถามถึงบทสัมภาษณ์นี้ว่าเอ้ยเนี่ยแม็กพูดถึงคุณแบบนี้นะครับคุณคิดยังไงเนาะซึ่งตัวแลนโดเนี่ยตอบไปเลยนะครับว่าพวกเขาเนี่ยก็บ่นอย่างนี้ทุกครั้งนั่นแหละเขาบ่นเกี่ยวกับทุกครั้งนั่นแหละเรดบูลโอ้โหทุกคนแลนโดตอบแบบนี้นะครับ แหมช่วงนี้คือพอมันลุ้นแชมป์อ่ะอาทิตย์ที่ผ่านมามาจีบทสัมภาษณ์เยอะนะครับเขาก็ไปถามเนาะรู้สึกว่าบทสัมภาษณ์อะไรก็ตามที่มันโยงระหว่างแมคคาเรนกับเรดบูลเนี่ยมันจะเหมือนเป็นเชิงจิตวิทยาพยายามใส่นู่นนี่กันนะครับก็ตบกันตรงนี้เลยนะครับซึ่งเราว่าเขาก็คงไม่ได้มีไปโกรธอะไรกันข้างหลังขนาดนั้นหรอกเนาะแต่ก็ เดือดเนาะเนี่ยแหละเราว่าไอตอน qualify เนี่ยไม่เดือดแต่ตอนสัมภาษณ์เนี่ยเดือดนะครับทุกคน <laughs> คือเราว่าจังหวะนี้อย่างที่บอกไปมันโชคร้ายจริงๆนะครับซึ่งเราคิดว่าถ้าตรงนั้นไม่ได้มีแลนโดเนี่ยแม็กถามว่าจะกดชนะจอร์จได้ไหมเนี่ยมันค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าเหมือนจอร์จเนี่ยมันจะมีกราฟิกขึ้นเนาะจอร์จเนี่ยเร็วกว่าแม็กในพวกเส้นทางตรงหมดเลยนะครับซึ่งแต่ละ sector เนี่ยมันก็จะมีทางตรงเป็นของมันนะเนาะแล้วในเมื่อเป็นอย่างนั้นเนี่ยจอร์จเนี่ยเอาชนะยากแต่ว่าพอเป็นแม็กเนี่ยเราก็ไม่รู้อะไรมันยังไม่เกิดเราก็ตอบไม่ได้ใช่ไหมทุกคนก็น่าเสียดายแทนแม็กจริงๆแต่ไม่เป็นไรสตาร์ท P2 มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องแบบน่ากังวลสำหรับแม็กเพราะแม็กแบบเอาอยู่ทุกสถานการณ์อยู่แล้วนะครับทุกคนเพราะงั้นนี่แหละคือสิ่งที่เราจะโยงขึ้นมาที่ talking point ต่อมานะครับนั่นคือพรุ่งนี้การออกสตาร์ทจากแถวหน้าเนี่ยแม่งคงแบบโคตรมันแน่นอนนะครับเพราะพรุ่งนี้แถวหน้าคือคู่ที่กัดตีกันมาตลอดนะครับอย่างแม็กกับจอร์จนั่นเองจอร์จ P1 แม็ก P2 นะครับทุกคนดูไว้ว่ามาก็จะรู้นะว่าคู่นี้เนี่ยจะมีอะไรให้เราเห็นตีกันตลอดสนุกจริงๆเนาะอย่างเอาแค่ปีนี้ว่ามีอะไรตีกันบ้างถ้าเราจะไม่ผิดพยายามนึกถึงเหตุการณ์หนึ่งคือที่สเปนหรือแคนาดาทุกคนที่สุดท้ายมันจบด้วย safety car แต่จอร์จไปเบรก test แม็กในตอนหลังช่วง safety car แล้วก็ฟ้องกันเลยอะไรเงี้ยตอนนั้นก็ตีกันนะครับหรือจะเป็นปีที่แล้วหรือปีก่อนแม้ที่สุดท้ายมันลงมาคุยแล้วก็มีแบบพูดแบบเหมือนจะทะเลาะกันอะไรเงี้ยทุกคนก็แหม่สนุกจริงๆหรือจะเอาปีนี้ก็คือเรื่องข่าวหรือว่าสมมติถ้าเกิดว่าแม็กมาเมอร์ซิเดสจริงๆอย่างเงี้ยจะไม่ตีกับจอตายหรอถ้าคิมิเป็นคนออกไปอะไรอย่างเงี้ยก็มันแน่ๆนะครับและอีกอย่างที่มันก็เพราะว่าทั้งสองคนเนี้ยเป็นนักขับที่เวลาได้สตาร์ทออกเนี่ยจะมีความนิ่งแล้วก็ดีมันเลยเป็นจุดน่าสนใจว่าแม็กเนี่ยจะแซงได้ไหมเพราะแม็กเนี่ยตอนนี้ต้องการคะแนนเพื่อไปไล่บี้กดดันแม็คคาเรนทั้งสองคันเนาะแต่เชื่อว่าตาจอก็คงไม่ยอมเพราะแบบได้ชนะที่สนามนี้ก็คงดีเนาะก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าพรุ่งนี้ตรงการ start front row เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับอ่ะนี่ก็จะเป็น talking point ว่าพรุ่งนี้ front row มาแน่แต่จริงๆพรุ่งนี้เราว่ามันตรงแบบไม่ใช่แค่ front row นะ start แถวหน้ามันหมดเลยเพราะ PSV เนี่ยถึงแม้จะตามแม็กอยู่แค่ตำแหน่งเดียวก็จริงอะแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับและยิ่งสนามนี้มันเป็นสนามที่รถมันดูจะเข้าทางแมคคาเรนมากกว่าเรดบูลเพราะมันมีโค้งอะไรพวกนี้เยอะเนาะพวก low speed medium speed อะไรเงี้ยก็มาลุ้นกันนะครับแต่พรุ่งนี้เราว่าเฮ้ยมันก็เดือดเหมือนกันนะเนี่ยอ่ะทุกคนเมื่อกี้เราพูดถึง PSV ใช่ไหมก็มาขอพูดถึงแมคคาเรนหน่อยละกันนะครับคืออันนี้เราไม่ได้รู้สึกแค่ race นี้นะเรารู้สึกว่าตั้งแต่หลังซานวอร์ดก็คือมอนซาบากูแล้วก็มาสนามเนี้ยแมคคาเรนเนี่ยฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับปกติถ้าดูแมคคาเรนเนี่ยทั้งซีซั่นนี้นะครับแค่ซีซั่นนี้เนาะไม่ว่าจะเป็นรอบ practice 1 2 3 Q1 Q2 แล้วก็มาจบ Q3 อะไรเงี้ยเราจะต้องเห็นแมคคาเรนที่แบบเฮ้ย มันดูไม่น่ากังวล มันดูแบบเดี๋ยวมันก็มา เดี๋ยวมันก็ขึ้นมา1 2เดี๋ยวมันก็กดม่วง เดี๋ยวมันก็อะไร แต่เนี่ย2-3 race หลังอะเราไม่เห็นแมคคาเรนเป็นอย่างนี้เลยนะครับ มันดูแกว่งมากๆ คือเราไม่รู้ว่าด้วยแบบอ่ะสภาพ track ของบากูกับอ่ะอย่างบากูกับบอนซ่าอย่างเงี้ย สภาพ track เนี่ยมันไม่เอื้ออำนวยสำหรับรถแมคคาเรนอยู่แล้ว มันเป็นแบบทางตรงซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ย รถแมคคาเรนมันจะดีในทางโค้งไง เพราะงั้นแบบอ่ะอาจจะไม่ได้เข้าทางขนาดนั้น แต่พอมาสนามเนี่ยเราคิดว่ามันอาจจะดีขึ้น แต่กลายเป็นว่าเอ้ยมันออกท่าเดิมเหมือนตอนมอนซ่ากับบากูเลย ก็เลยคิดว่ามันเป็นที่รถที่เขาไปปรับ setting อะไรมาหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นที่แมคคาเรนเนี่ยมันเริ่มตระหนกกับข้างหลังที่ตามมาแล้วอย่าง maxverstappen ที่เอ้ยมันไล่จี้เพราะแม็กเนี่ยความกดดันไม่มีอะไร ถ้าได้ก็คือได้ ไม่ได้ก็คือไม่เป็นไรก็เหมือนที่แม็กบอกว่ามัน 50-50 ได้ก็คือได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้ แต่แมคคาเรนเนี่ยถ้ามันไม่ได้เนี่ยมันก็มีความแบบเฮ้ยกูนำมาทั้ง season แล้วถ้ากูไม่ได้ขึ้นมา มันจะเป็นยังไง อย่างวันนี้รอบ Q1 Q2 Q3 อ่ะไม่มีแมคคาเรนจบอันดับ 1 หมดเลยนะ อย่าง Q1 ก็จะเป็นแฮมิลตัน Q2 จะเป็นใครนะ Q2 จะเป็นรัสเซลนะครับ แล้วก็ Q3 ก็จบที่รัสเซล ก็เลยแบบ เฮ้ย มันมีความแบบเหมือนแมคคาเรน track นี้ก็ดูเข้าทางนะ เราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวเรามารอดู race พรุ่งนี้กันว่าแมคคาเรนจะเป็นยังไงเนาะเพราะเป็น race จริงมันก็อะไรมันก็จะต่างออกไปเนาะ เพราะว่ามันแข่งกันแบบ3ชั่วโมงครึ่ง 300 กว่ากิโลอย่างเงี้ยแล้วจำไม่ได้ว่าสิงคโปร์มันกี่ lap อ่ะน่าจะ 50 กว่า lap ไหมมันนานก็มาดูกันนะ ถ้าพรุ่งนี้ PSP start ได้ดีอ่ะมันก็อาจจะจบอีกแบบหนึ่งเนาะและอีกอย่างที่พรุ่งนี้แมคคาเรนลุ้นได้ก็คือพรุ่งนี้เนี่ยสามารถปิด job แบบไอแชมป์ Constructor ได้เลยนะครับ เพียงแค่มึงได้ 13 คะแนน คันใดคันหนึ่งจบโพเดียมอ่ะก็คว้าแชมป์แล้วนะครับ ถ้ายังไม่ได้สนามนี้อีกเนี่ยก็แบบต้องรอสนามหน้านะครับ คือมันอย่างที่เคยพูดไปคลิปก่อนว่าคำถามเนี่ยไม่ใช่ว่าได้หรือไม่ได้นะครับคำถามคือเมื่อไหร่แค่นั้นเองนะครับ ซึ่งเราว่าสนามนี้น่าจะไม่ยากนะครับ ถ้าไม่มีใคร DNF เหมือนสนามที่แล้วอีกก็เนาะการลุ้นแชมป์มันจะมาดราม่าอะไรหรือเปล่า ทีนี้ทุกคนอย่างที่เราเกริ่นไว้ตั้งแต่ ตอน Q2 อะไรพวกนี้หรือเปล่านะครับ ก็คือเฟอร์เฮอร์นะครับแล้วจบไปว่าเฟอร์เฮอร์นะครับก็คือแบบไม่รู้อ่ะคือเราเชื่อว่าตอนนี้เฟอร์รารี่ทิ้งปีนี้แล้วนะครับเราเชื่อว่าเฟอร์รารี่ทิ้งปีนี้แล้ว เพราะว่าปีนี้ทำไปคืออย่างแชมป์ constructor มันก็ไม่ได้นะครับอาจจะเป็นรุ่นที่ 2 แต่คือการที่แบบลงทุนปีนี้มันก็ไปกระทบทุนปีหน้าใช่ไหมถ้าเราเข้าใจไม่ผิดนะครับเพราะงั้นสู้ทิ้งกันเนี้ยแล้วไปพัฒนาโปรเจกต์ 2026 ดีกว่านะครับเดี๋ยวจะมีบทสัมภาษณ์ของเลอแคร์ตอนปี 2026 อะไรเงี้ยเดี๋ยวเราไปคุยกัน แต่ก็เนาะมันดูแบบ practice 1 2 3 ก็ดูแบบเอ๊ะอีหยังเนาะพอ Q1 เอ้ยทันเซอร์มาตอนแรกเราเห็นทันเซอร์อุ้ยกด1เอ้ยดูดีเว้ยสักพัก2เอ๊ะมึงก็ได้เวลาเท่าตอน Q1 อ่ะแต่อันดับมึงไม่ได้1แหละอ่ะเดี๋ยวไอ Q3 มึงได้เวลาเท่าตอน Q1 กับ2เหมือนกันมึงได้6กับ7แสดงว่ารถมันน่าจะได้แค่นี้จริงๆ Ferrari น่าจะได้แค่นี้จริงๆเนาะต่อให้พรุ่งนี้มันเป็น race ยาวๆก็อาจจะออก 6 กับ 7 อย่างเงี้ยแต่มันก็ขึ้นมาได้มากสุดอาจจะได้ลุ้นสัก P3 โพเดียมสักคันหนึ่งอะไรเงี้ยก็พอเป็นไปได้นะครับก็มาดูกันว่าเฟอร์รี่จะเป็นยังไง นะครับเราเชื่อว่าอีก 6 สนามมาแฟนๆเฟอร์รี่ทุกคนก็คงแค่เชียร์ว่าเอ้ยอย่างน้อยใน 6 เนี่ยขอชนะสักหนึ่งได้ไหมถึงแม้มันจะยากมากๆหรือว่าอย่างน้อย 6 สนามเนี่ยขออย่างน้อย race หนึ่งก็มีโพเดียม 1 คันได้ไหมโดยเฉพาะท่านเซอร์ที่แบบแฟนๆอย่างเราด้วยแล้วก็แฟนๆหลายคนเชียร์กันก็คือ ขอให้ท่านเซอร์เนี่ยได้ขึ้นโพเดียมสักหน่อย เนาะทุกคนเนี่ยมีบทสัมภาษณ์ของเลอแคร์ด้วยนะครับเลอแคร์บอกว่าอันนี้เนี่ยเป็นแบบ shit weekend เลยนะครับก็คือมันเป็น shit weekend ก็คือเป็นแบบสุดสัปดาห์ที่แบบเฮงซวย motherfuck อะไรเงี้ยคือแบบนั้นเลยแหมแล้วมันก็จะมีบทสัมภาษณ์ที่เราพูดไปเมื่อกี้ว่าเกี่ยวกับ 2026 ใช่ไหมทุกคนคือเลอแคร์เนี่ยสัมภาษณ์ไว้ว่าเมื่อกี้เรา save เอาไว้นี่เลอแคร์บอกเลยว่าผมหวังว่าเราจะเริ่มปี 2026 ได้ในทิศทางที่ถูกต้อง เพราะงั้นไม่ฉะนั้นเราจะเสียเวลาไปอีกประมาณหลายปี 2-3 ปีได้เลย ก็คือเนี่ยเหมือนเฟอร์เหมือนพูดมาเนี่ยคือแม่งเห็นเลยว่าจริงๆ 2026 ตอนเนี้ยยังไม่รู้เลยจะเป็นยังไง เพราะไอ้25เนี่ยมันไม่ดีแล้ว 26อ่ะขอให้มันดีเถอะแม่ น่าเสียดายนะครับเฟอร์รี่ปีนี้ตอนก่อนเริ่มปีทุกคนก็แบบหูแฮมิลตันมารถแล้วรถปีที่แล้ว SF 24 มันดูดีไงเกือบได้แชมป์ประเภททีมใช่ไหมทุกคนสุดท้าย SF 25 มาโอ้โห นะทุกคนไปเปิดดูมีมันได้นะครับเขาล้อกันยับเลย ทีนี้มันจะมีบทสัมภาษณ์ของท่านเซอร์นะครับเราหยิบมาให้อ่านกันเอ้ยให้ฟังอ่านให้ฟังกันนะครับคือท่านเซอร์เนี่ยบอกว่าผมคิดว่าความเร็วเนี่ยมีนะ แต่เราเนี่ยไม่สามารถทำให้มันออกมาได้ดีที่สุด ตั้งแต่ช่วง Q2 เป็นต้นไปเนี่ยผมคิดว่าผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมเข้ากับรถได้ดีมากขึ้นนะ ผมคิดว่าอาทิตย์นี้ผมขับได้ดีประมาณนึงนั่นแหละ แล้วก็ผมก็happy กับแบบ performance ของรถนะ ผมรู้แหละว่า P6 เนี่ยมันไม่ได้เป็นตำแหน่งที่ดี เราก็คิดว่าเราเนี่ยควรจะแบบไปได้มากกว่านั้นคือได้ตำแหน่งสูงกว่า P6 แต่ว่าวันนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับแบบอุณหภูมิยางด้วย แล้วก็มันค่อนข้างจะเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นทุกอาทิตย์เลยเป็นบ่อยมาก ก็คือแบบเหมือนก็พยายามบอกเลยว่า มันดูจะมีนะ แต่มันก็ไม่มีรู้แหละว่าทำงานได้ไม่ดีและปัญหาอยู่ตรงไหนคือ ก็จะรู้ว่าอะไรเงี้ยแต่ตั้งแต่กลับมาจาก summer break เนี่ยเราจะเห็นว่าท่านเซอร์เนี่ยสัมภาษณ์แบบนี้ทุก race เลยนะครับ แล้วเราก็จะเห็นว่าจริงๆอ่ะ performance ท่านเซอร์เนี่ยดีนะ คือ pace เนี่ยมีนะครับดูมั่นใจขึ้นดูเหมือนแบบเหมือนลดความกดดันลงแล้วแล้วรู้ว่าผลงานมันคงได้แค่นี้นะครับก็เดี๋ยวมาเชียร์กันเนาะแล้วยิ่งลอสโก้เพิ่งจากไปนะครับพูดเราเศร้ามากเลย ก็หวังว่า race นี้มันอาจจะมีอะไรสักอย่างให้ท่านเซอร์แบบดีหน่อยสมมติสตาร์ท P6 แล้วมันไปจบโพเดียมได้ คิดว่าอาทิตย์นี้โฟกัสเนี่ยมันน่าจะไปอยู่ที่ท่านเซอร์ประมาณนึงเลยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวมาเชียร์ท่านเซอร์ไปด้วยกันนะครับแต่ขอแวะอันนี้หนึ่ง helmet แม่งโคตรสวย helmet สีทองอ่ะทุกคนสวยโคตรเห็นแล้วแบบขอซื้อได้ไหมขายแม้10 บาทท่านเซอร์ขอ <laughs> แต่สวยจริงทุกคนคือตอนแรกดูpractice หนึ่งอ่ะแล้วเราก็แบบเฮ้ยทำไมมันแปลกๆว่าปกติมันต้องสีเหลืองไม่ใช่หรอทำไมสีเหลืองมันสะท้อนแสงจังวะก็ดูมันผ่านไงสักพักอ๋อสีทองเช็ดแค่โคตรสวยนะครับสักพักมันเฟอร์รารี่โพสของเลอแคร์เหมือนกัน สวยมาก โอ้โห race นี้เฟอร์รารี่คือถ้าหมวกกันน็อกมึงสวยเนี่ย ขอผลงานสวยๆด้วยได้ไหมนะครับคือเนี้ยแบบพอเชียร์ท่านเซอร์เรื่อยๆ มันเริ่มอินกับเฟอร์รารี่เรื่อยๆ เราก็แบบขอหน่อยเหอะคือกูซื้อเสื้อมึงมาแล้วเนาะก็แหมนะเฟอร์รารี่ก็ โอ้ยาวเหมือนกันนะทุกคนเฟอร์รารี่เนี่ยเราพูดไปยาวเหมือนกันนะครับอ่ะเฟอร์รี่ก็จะประมาณนี้นะครับทีนี้นะครับทุกคนมาจบที่เรื่องนี้สักหน่อยนะครับนั่นคือ Williams นะครับทุกคนโอ้โหเชื่อว่าแบบมันดิ่งแบบดิ่งสุดๆเลยนะครับอาทิตย์นี้ก็อย่างที่บอกไปว่าหลุด Q2 ทั้ง 2 คัน P12 P13 นะครับสุดท้ายมาโดน disqualify ทั้ง 2 คัน ถามว่าโดนได้ไงนะครับหลังจบ race เขาก็จะไปแบบมีจอดรถแล้วก็ตรวจรถเนาะวิลเลียมเนี่ยถูกพบเจอปัญหาที่ปีกหลังนะครับเพราะว่าปีกหลังเนี่ยมันมี gap ระหว่างปีกหลังกับตัวทั้งหมดอะว่า gap ที่มันใช้เปิด DRS เนี่ยเกิน limit ที่ FIA เนี่ยตั้งเอาไว้ ตอนแรกเราเห็นแล้วแบบมึงโดนแน่ สักพักโดนจริงๆนะครับ ปรับ disqualify 2 คันเลย ซึ่งวิลเลียมเนี่ยก็มีออก statement มานะว่าทางเราเนี่ยเช็คก่อนแล้วว่ามันไม่มีอะไรก็เลยมาวิ่งนะครับแล้วก็มีบอกด้วยว่าเราเนี่ยไม่ได้คิดที่จะแบบ gain advantage ตรงนี้คือไม่ได้กะจะแบบถือประโยชน์เขาเลยนะเอาเปรียบตรงนี้แต่ก็โดนไปนะครับเรียบร้อยเลยซึ่งอาทิตย์นี้วิลเลียมจริงๆผลงานเนี่ยโคตรดิ่งนะครับคือมันก็ไม่ได้ดิ่งจะคำว่าดิ่งนะแม้ไม่รู้ว่าใช้ถูกไหมนะครับแต่คือผลงานไม่ดีละกันเพราะ practice 1ใครจำได้อัลบอนรถแม่งควันขโมงเลยนะครับและ practice ก็ดูแบบเอ๊ะแปลกๆนะครับ Q1 เนี่ยอัลบอนเนี่ยเกือบหลุดด้วยนะรอดมาได้นะครับ Q2 ไม่รอดสุดท้ายตกคู่จบ disqualify อีก2คันอีกนะครับทุกคนโอ้โหปังปังเลยอาทิตย์นี้แปะสติกเกอร์น้อง Sparkle Unicorn อีกแล้วนะครับทุกคนก็ต้องมาดูว่าจะช่วยอะไรได้ไหมมาสาธุไปด้วยกันว่าเอ้ยเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิลเลียมแหม่ บากูมานี่อย่างที่พูดไปนะว่าอาทิตย์ก่อนนู้นขึ้นสวรรค์นะครับอาทิตย์นี้นี่คือดิ่งลงนรกแล้วเหมือนโดนทิ้งจากนรกลงไปอีกนะครับดิ่งลงไปเลยเนาะก็ แต่อันเนี้ยก็คืออย่างที่เหมือนคาร์ลอสไซให้สัมภาษณ์ถ้าใครฟังคลิปที่เราแปลบทสัมภาษณ์นะครับคาร์ลอสจะพยายามบอกอยู่แล้วว่าสิงคโปร์เนี่ยยากมากๆคือเหมือนตัวคาร์ลอสเองก็รู้อยู่แล้วว่ามันน่าจะยากและผลที่ออกมาแม่งยากจริงๆนะครับและแม่งยิ่งกว่ายากอีก <laughs> แต่คนก็เอาใจช่วยวิลเลียมทั้งสองคันกันอัลบอนสนามนี้หมวกใหม่ด้วยนะสวยนะมันเป็นสีเขียวๆไปทุกคนเลิศอยู่นะอ่ะทุกคนทีนี้มาดู grid start พรุ่งนี้กันหน่อยละกันนะครับเล็กน้อยเนาะแถวหน้านะครับ1ก็จะเป็นรัสเซล2เวอร์สแตปเปนนะครับแถว2เนาะ3 PSP 4แอนโทเนลลี่นะครับแล้วก็ไล่มาเป็นนอริส5แฮมิลตัน6เลแคร์7ฮัจจา8แบทแมน9แล้วก็ลอนโซ10นะครับส่วนอัลบอนกับไซให้โดน disqualify ตอนแรก12 13 ก็จะไปสตาร์ทจากข้างหลังนะครับก็จะเป็นอัลบอน19ไซ20โอ้โหเนาะวิลเลียมฟาดเคราะห์ไปนะครับประมาณนี้เนาะทุกคนหลัง qualify อย่างที่บอกว่าคลิปนี้มันอาจจะไม่ได้ยาวมากเพราะว่าเรื่องให้พูดถึงใน qualify เนี่ยมันน้อยแต่หลัง qualify เนี่ยมันยาวกว่านะจริงๆทุกคนไอช่วงที่เรามานั่งคุยกันตอนหลังเนี่ยยาวกว่าที่เราพูดช่วง qualify อีกนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะให้ข้อมูลทุกคนครบนะครับผิดพลาดตรงไหนไปก็ขออภัยไว้ตรงนี้ขอโทษตรงนี้ไว้เลยนะครับอย่างที่บอกว่าปกติหลัง qualify เราจะไม่ได้จดละเอียดอะไรมากเพราะว่าหนึ่งเลยคือวันเสาร์ปกติเราจะออกไปกินข้าวกับแฟนไปข้างนอกกับแฟนนะครับมันเลยไม่มีเวลามานั่งดูเนาะเราก็จะได้เดินถือโทรศัพท์ดูอย่างเดียวอะไรเงี้ยไม่ได้นั่งดูขนาดนั้น นะครับก็จะจำไว้ในหัวแล้วก็จดสั้นๆไว้เนาะเพราะงั้นตกลงตรงไหนไปหรือตรงไหนให้ข้อมูลผิดก็ขอโทษไว้ตรงนี้เลยนะครับทุกคนติชมเข้ามาได้คอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับแต่ขออย่างสร้างสรรค์แล้วก็เคารพซึ่งกันและกันนะครับอ๋อแล้วก็ทุกคนพูดถึงคอมเมนต์เนาะพอดีช่วงนี้เดี๋ยวเราจะทำคอนเทนต์ใหม่เนาะก็อยากจะมานั่งคุยทุกคนให้มีอะไรมากขึ้นนะครับเรามีถามไปในโพสต์แล้วแหละแต่อาจจะไม่มีอาจจะแบบว่าอาจจะยังไม่เห็นกันเราจะเปิด session เป็น Q&A นะครับทุกคนให้ทุกคนถามเข้ามากันได้อยากถามอะไรอ่ะถามเข้ามาได้เลยนะครับไม่ต้องเกี่ยวกับ F1 ก็ได้นะครับถามเกี่ยวกับเราก็ได้อยากรู้อะไรเกี่ยวกับเราก็ถามได้แล้วก็อย่างที่บอกให้อยากรู้อะไรเกี่ยวกับ F1 ก็ถามมาได้อันไหนเราไม่รู้ก็จะไปหามาให้ทุกคนได้นะครับจะพยายามหามาอย่างที่บอกว่าเราก็เพิ่งดู F1 ได้ไม่ได้นานมากแล้วก็ไม่ได้มีความรู้เยอะมากๆเรียนรู้ไปพร้อมกับทุกคนละกันนะครับใครอยากรู้อะไรถามเข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวคิดว่าจะอัดภายในอาทิตย์หน้าแหละนะครับทุกคนเพราะงั้นถามเข้ามาได้เลยนะก่อนจบคลิปนะครับทุกคนก็ฝากทุกคนเหมือนเดิมนะครับหากชอบคลิปนี้นะครับทุกคนฝากกด Like คลิปนี้ฝาก Subscribe ช่องเรานะครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้แล้วก็ฝากแชร์คลิปนี้หรือชวนเพื่อนๆเนี่ยมาดูช่องเรากันเยอะๆนะครับจะครบ1,000 sub แล้วนะมาไกลแล้วนะครับทุกคนถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยนะครับยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้เราต่อไปด้วยนะครับขอบคุณนะแล้วก็ยังสามารถติดตามเราได้ในช่องทางอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น IG TikTok Facebook นะครับมาติดตามได้หมดเลยนะครับทุกช่องทางใช้ชื่อเดียวกันหมดเลยนะ F1 ไปวันๆนะครับทุกคนกดติดตามเข้ามาได้เลยนะหากมีลูกค้าท่านใดหรือสปอนเซอร์ท่านใดผ่านเพจคลิปเราช่องเราและอยากสนับสนุนนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ2ช่องทางเลยนะไม่ว่าจะเป็น DM นะครับ IG กับ Facebook นะครับติดต่อเข้ามาได้เลยหรือจะเป็นทางอีเมลเนาะ doof1paioneone@gmail.com นะครับขึ้นให้ตรงนี้แล้วติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับขอบคุณครับอ่ะทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยตอนนี้ 2:30แล้วนะครับเดี๋ยวคนเดี๋ยวจะไปรีบตัดแล้วก็รีบลงให้ทุกคนเนาะกลัวแบบเฮ้ยเดี๋ยวอัพช้าไปอ่ะพรุ่งนี้สมมติเราอัพ10อัพบ่ายอย่างเงี้ยแป๊บเดียวแม่งก็แข่งแล้วนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวเราจะรีบอัพเนี่ยแหละจะไปอาบน้ำแล้วมาตัดแล้วก็อัพให้ทุกคนดูเลยนะครับทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับอย่างที่บอกผิดพลาดตรงไหนไปขอโทษจริงๆนะครับคอมเมนต์เข้ามาติกันได้เลยส่วนวันนี้เราขอลาไปทำงานให้ทุกคนดูก่อนนะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะเจอกันใหม่พรุ่งนี้แหละเลสจบคนไม่จบนะครับเดี๋ยวมาคุยกันเหมือนเดิมนะครับทุกคนส่วนวันนี้โอ๊ยเบอร์หมดแล้วส่วนวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบาย